RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะและฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live นะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือพูดคุยทักทายแล้วก็เสนอแนะรายการกันได้นะคะ
ในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะ ช่วงนี้ชวนมาเช็คเส้นบนเล็บแบบไหนที่เสี่ยงมะเร็งกันนะคะ ส่วนช่วงที่ 2 เป็น New Story ค่ะ มาติดตามแผนการทำฝนเทียม เพื่อล้างหมอกควันพิษในกรุงนิวเดลีกันนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังได้ค่ะ คุณฟังกันในช่วงแรกวันนี้นะคะ มีเรื่องของ เช็คเส้นบนเล็บแบบไหนที่เสี่ยงมะเร็งกันนะคะ คุณฟังคะ เล็บที่เป็นเส้นแนวตั้ง เส้นแนวนอน หรือสังเกตเห็นเล็บเป็นสีขาว เป็นเส้นสีน้ำตาล แค่ดูผ่านตาก็รู้สึกได้ว่าสุขภาพเล็บไม่น่าจะปกติแล้วใช่ไหมคะ ยิ่งพอมีกระแสว่าเล็บเป็นเส้นอาจเสี่ยงโรคมะเร็งได้ก็คงยิ่งรู้สึกกังวลกันไปใหญ่เลยนะคะ ดังนั้นเพื่อความกระจ่างชัดในเรื่องที่ว่าเล็บเป็นเส้นขาดวิตามินอะไร เล็บเป็นเส้นแนวตั้งบอกโรคได้ไหม วันนี้นะคะ ทางรายการมีข้อมูลมาฝากกันค่ะ คุณฟังการเล็บนั้นถ้าเกิดเป็นเส้นแนวตั้งเห็นขีดของเส้นได้ชัดเจนอาจจะเกิดจากสาเหตุ เช่นการขาดวิตามินและแร่ธาตุ เช่นวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก สังกะสี หรือแมกนีเซียม อายุที่มากขึ้น ภาวะผิวแห้ง ผิวขาดน้ำ พฤติกรรมที่ชอบกัดเล็บ การติดเชื้อราใต้เล็บ โรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดไลเคนแพลนัส ที่มีสาเหตุมาจาก ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน โดยจะพบว่ามีอาการบริเวณผิวหนัง เส้นผม เล็บ หรือเยื่อเมือก บุผิวโรคสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะโรคไฮโปไทรอยด์หรือภาวะที่ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยลงทำให้ร่างกายขาดฮอร์โมนไทรอยด์แล้วก็โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตันหากว่าเล็บมีเส้นสีขาวเป็นแถบขวางหรือเป็นเส้นแนวนอนนะคะอาจเกิดได้จากสาเหตุเช่นภาวะขาดสังกะสีหรือโปรตีนอาจจะเห็นจุดสีขาวขุ่นๆขึ้นที่เล็บหรือที่เรียกว่าดอกเล็บนะคะการตกแต่งเล็บนั้นก็คือการทำเจลทำเล็บเจลนะคะการตกแต่งเล็บด้วยวัสดุอื่นก็เป็นเวลานานก็อาจจะทำให้หน้าเล็บถูกทำลายจนเล็บเป็นเส้นได้เช่นกันนะคะรวมทั้งอุบัติเหตุที่เกิดกับเล็บเช่นประตูหนีบเล็บหรือของหนักตกใส่มือแล้วก็กระแทกเล็บอย่างรุนแรงภาวะเครียดสะสมจะส่งผลให้เล็บอ่อนแอเปราะบางได้ง่ายขึ้นโรคกลากแล้วก็อาการผิวหนังอักเสบหรือการติดเชื้อรายีสต์แบคทีเรีย หรือหูดจากไวรัสนะคะรวมทั้งโรคสะเก็ดเงินการเป็นไข้สูงในระยะเวลานานอาจมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อโควิดหรือการเป็นไข้เลือดออก หรือปอดอักเสบโรคเบาหวานที่คุมไม่ได้อาจจะมีเล็บเป็นเส้นสีขาวขนาด2 ใน 3ของพื้นที่เล็บ โรคซิฟิลิสที่อาจจะมีภาวะร่างกายสร้างเล็บได้น้อยลงก็ทำให้เกิดรอยบุ๋มขึ้นมาจึงทำให้เป็นรอยขีดแนวขวางที่เล็บและโรคไทรอยด์อาจจะมีอาการเล็บนูนเป็นเส้นแนวนอนได้เช่นกันนะคะส่วนเล็บ เป็นเส้นขีดดำอาการอาจจะมีทั้งเล็บเป็นเส้นขีดเล็บเป็นเส้นสีน้ำตาลหรืออาจจะเห็นเส้นสีดำบนเล็บมีลักษณะเป็นปื้นตามแนวยาวของเล็บนะคะ จากโคนเล็บไปจนถึงปลายสุดของเล็บและมีตั้งแต่เส้นเดียวไปจนถึงหลายเส้นเกิดได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะเช่นกระหรือไฝใต้เล็บอายุที่มากขึ้นเชื้อชาติโดยเฉพาะคนเอเชียนะคะหรือคนผิวสีคล้ำการบาดเจ็บบริเวณเล็บเช่นถูกกดทับ ประตูหนีบหรือการกัดเล็บการตั้งครรภ์ที่อาจกระตุ้นการสร้างเม็ดสีการรับประทานยาบางชนิดเช่นยาต้านไวรัสเคมีบำบัดบางชนิดการฉายแสงรังสีรักษาการติดเชื้อราใต้เล็บแล้วก็มะเร็งเมลาโนมาที่เกิดจากเซลล์สร้างเม็ดสีแบ่งตัวมากผิดปกติทำให้มีการสร้างเม็ดสีมากขึ้นจนแสดงอาการให้เห็นเช่นเล็บเป็นขีดสีดำหรือเล็บเป็นปื้นสีน้ำตาลสีไม่สม่ำเสมอขอบหยักไม่ตรงมักเป็นแค่เล็บเดียวอย่างไรก็ตามนะคะหากเล็บเป็นเส้นสีดำหรือเส้นสีน้ำตาลหลายๆเล็บแล้วก็เส้นนั้นมีขนาดน้อยกว่า6มิลลิเมตรมีสีที่สม่ำเสมอขนาดไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ลามไปบริเวณอื่นๆของเล็บที่สำคัญก็คือไม่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งชนิดนี้มาก่อน เล็บก็เป็นเส้นสีดำในลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่สัญญาณของมะเร็งนะคะแต่หากไม่แน่ใจก็ลองไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลได้นะคะโดยส่วนใหญ่อาการเล็บเป็นเส้นไม่อันตรายเพราะมักเกิดจากการขาดสารอาหารการกระทบกระเทือนรวมถึงสภาพผิวหนังแล้วก็เล็บเปลี่ยนแปลงตามวัยด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายสาเหตุด้วยกันค่ะยกเว้นในกรณีที่พบความผิดปกติบางอย่างที่เล็บร่วมด้วยเช่นมีการเปลี่ยนแปลงของผิวเล็บหรือรูปร่างเล็บเปลี่ยนไปเช่นบิดเบี้ยวเป็นหลุมผิวขรุขระเล็บลอกเล็บเปลี่ยนสีผิดปกติเช่นซีดขาว เล็บมีสีเขียวสีเหลืองสีดำเล็บเป็นเส้นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มๆที่มีขอบเขตไม่ชัดเจนสีไม่สม่ำเสมอเส้นที่เล็บมีขนาดใหญ่มากกว่า6มิลลิเมตรเส้นดำที่เล็บโตเร็วหรือลามไปที่ผิวหนังรอบๆเล็บหรือจมูกเล็บนะคะมีแผลแล้วก็มีก้อนบวมหรือเลือดออกใต้เล็บง่ายรู้สึกปวดบริเวณใต้เล็บมีประวัติครอบครัวของการเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโมนา บริเวณเล็บมาก่อนนะคะหากพบสัญญาณเหล่านี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายและวินิจฉัยอาการอย่างละเอียดนะคะ ค่ะคุณฟังคะการรักษาเล็บนั้นการรักษาเล็บที่เป็นเส้นจะขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติซึ่งหากตรวจเจอว่ามาจากโรคก็ต้องรักษาไปตามแนวทางของโรคนั้นๆหรือหากพบว่าเล็บเป็นเส้นจากการขาดสารอาหารบางอย่างต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้เล็บกลับมามีสุขภาพที่ดี เล็บเป็นเส้นนับว่าเป็นสัญญาณผิดปกติที่ร่างกายฟ้องออกมานะคะดังนั้นอยากให้ตรวจเช็คสุขภาพเล็บกันบ่อยๆเพราะอย่างที่เห็นว่าเล็บบอกโรคได้นะคะแล้วก็หากตรวจพบความผิดปกติได้เร็วนะคะก็ยิ่งจะมีโอกาสในการรักษาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้มากเท่านั้น ทิ้งท้ายช่วงนี้มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับวิธีทำเล็บสวยสุขภาพดีมาบอกต่อกันด้วยนะคะเริ่มต้นการดูแลเล็บด้วยวิธีง่ายๆเลยก็คือหมั่นตัดเล็บมือและเล็บเท้าโดยไม่ควรตัดให้สั้นจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้เจ็บบริเวณเนื้อปลายเล็บได้ จากนั้นตะไบเพื่อป้องกันไม่ให้ปลายแหลมๆที่เหลืออยู่โดนกับอะไรเข้านะคะจนกลายเป็นแผลนอกจากนี้นะคะแนะนำให้แช่เท้าในน้ำอุ่นแล้วก็ใช้ขนแปรงนุ่มๆมาขัดสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเพื่อให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในซอกเล็บหลุดออกไปซึ่งจะช่วยทำให้เท้าของคุณดูสะอาดเอี่ยมกว่าการล้างแบบปกติรวมถึงควรทำให้เล็บมีความชุ่มชื้นด้วยโดยช่วงหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆก็เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดกับการลงมอยเจอไรเซอร์ บำรุงเล็บ ด้วยโลชั่นทาผิวนะคะหลังจากทาผิวทั่วร่างกายเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาบำรุงเล็บเท้าให้ชุ่มชื่นกันด้วยนะคะหรือใครจะใช้แฮนด์ครีมโดยเฉพาะก็ได้ไม่ว่ากันนะคะหากรู้สึกเจ็บบริเวณข้างเล็บอยู่บ่อยๆนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัดเล็บสั้นจนเกินไปฉะนั้นนะคะก็ลองเปลี่ยนวิธีตัดแบบใหม่ด้วยการตัดให้เป็นเส้นตรงทั้งหมดและไม่ต้องตัดตรงมุมให้ลึกลงไปวิธีนี้นะคะนอกจากจะช่วยให้ไม่เป็นเล็บขบแล้วยังทำให้ทรงเล็บดูสวยด้วย รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่โดยเฉพาะวิตามิน B2 ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงเล็บแข็งแรงไม่เปราะหักง่ายและยังช่วยป้องกันจุดด่างขาวที่เกิดขึ้นบริเวณเล็บมือได้อีกด้วยค่ะโดยพบมากในตับสัตว์นะคะนมเนยถั่วผักใบเขียวปลาไข่อาหารประเภทธัญพืชเมล็ดทานตะวันและฟักทอง และหากเล็บของคุณฟังเกิดอาการผิดปกติไม่ว่าจะมีสีแปลกไปหรือมีรอยด่างต่างๆเกิดขึ้นบนเล็บก็อย่าชะล่าใจนะคะคิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะโรคบางโรคก็จะบ่งบอกอาการทางเล็บได้ทางที่ดีนะคะหาก รู้สึกว่าเล็บผิดปกติแล้วให้รีบไปปรึกษาแพทย์เร็วที่สุดจะดีที่สุดนะคะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในช่วงของ News Story ค่ะมาติดตามแผนการทำฝนเทียมเพื่อล้างหมอกควันพิษในกรุงนิวเดลีกันนะคะคุณฟังคะสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงนิวเดลีก็กล่าวว่าอาจจะเริ่มทำฝนเทียมในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและก็การรับรองด้านกฎหมายโดยจะมีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับแผนนี้ให้ศาลสูงของอินเดียพิจารณาด้วยค่ะก่อนหน้านี้นะคะจีน อินโดนีเซีย แล้วก็มาเลเซียเคยใช้ฝนเทียมในการกำจัดหมอกควันพิษแล้ว ทั้งนี้ดัชนีคุณภาพอากาศของนิวเดลีเพิ่มสูงขึ้นเกินระดับ 320 ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นระดับอันตรายตามการจัดอันดับของ IQAir นะคะ ก่อนเข้าฤดูหนาวของทุกปีเมื่อกระแสลมหยุดนิ่ง และอุณหภูมิลดต่ำลงกรุงนิวเดลีจะเจอกับปัญหาของหมอกควันพิษที่ออกมาจากไอเสียรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่นจากการก่อสร้างแล้วก็การเผาไหม้พื้นที่ของ เกษตรรอบๆนะคะโดยศาลสูงอินเดียมีคำสั่งให้เกษตรกรรอบกรุงนิวเดลีหยุดการเผาพื้นที่การเกษตรของตน รัฐบาลกรุงนิวเดลีประกาศปิดโรงเรียนทั่วเมืองหลวงและจะนำมาตรการจำกัดรถยนต์วันคู่วันคี่มาใช้เพื่อบรรเทาปัญหาควันไอเสียท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชนจำนวนมากในเมืองที่คับคั่งแห่งนี้นะคะ ทิ้งท้ายกันที่ภาวะ โลกเดือดที่ผลักดันให้ราคาน้ำมันมะกอกสเปนสูงขึ้นในปีนี้เกษตรกรชาวสเปนต้องเผชิญกับภัยแล้งที่ถูกจัดว่าเลวร้ายที่สุดในชีวิตแล้วก็มาพร้อมๆกับคลื่นความร้อนและปัญหาไฟป่าซึ่งเกิดขึ้นทั่วยุโรปนะคะและทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เหล่านักวิทยาศาสตร์และผู้นำที่เกี่ยวข้องต่างชี้ว่าเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกทั้งสิ้นเออร์ซูลา ฟอนแดร์ไลเอินประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่าภาวะวุ่นวายและความสูญเสียมหาศาลอันเกิดจากสภาพอากาศแบบสุดขั้วตั้งแต่สโลวีเนียไปจนถึงบัลแกเรียรวมทั้งทั่วพื้นที่ประเทศสมาชิก EU นั้นแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของสภาวะโลกเดือดแล้วหนึ่งในผลกระทบของสภาพอากาศแบบสุดขั้วที่มีต่อภาคเกษตรกรนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันมะกอกของสเปนซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันมะกอกรายใหญ่ที่สุดของโลกโดยคิดเป็นสัดส่วนสูงถึงครึ่งหนึ่งจากผู้ผลิตน้ำมันมะกอกทั่วโลกในปีที่แล้วนะคะสเปนเผชิญอากาศที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในประวัติการณ์แล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วง2ปีหลังก็ได้ปริมาณเพียงครึ่งหนึ่งของปีก่อนๆทำให้ประเด็นภาวะภัยแล้งกลายเป็นเรื่องน่าวิตกสำหรับกลุ่มผู้ผลิตที่ยังมองไม่เห็นความหวังว่าสถานการณ์ในปีหน้านั้นจะดีขึ้นได้อย่างไรขณะเดียวกันนะคะผลผลิตมะกอกที่ลดลงก็ยังทำให้ราคาน้ำมันมะกอกของสเปนเพิ่มขึ้นถึง2เท่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะภาวะแล้งนำมาซึ่งการถกเถียงเกี่ยวกับการจัดสรรปันน้ำซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดโดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าไม่ ใครควรได้รับการปันส่วนก่อนใครขณะที่ความเป็นจริงก็คือต้นมะกอกเป็นพืชที่ต้องการน้ำพอควรในเรื่องนี้เอดูอาร์ตพรผู้ผลิตน้ำมันมะกอกจากแคว้นกาตาลุญญาซึ่ง ควบคุมธุรกิจครอบครัวที่ทำมาแล้วหลายชั่วอายุคนแสดงความผิดหวังต่อการให้ความสำคัญของการจัดสรรปันน้ำในช่วงภาวะแล้งของสเปนที่อยู่ระดับรุนแรงแต่มีการปันทรัพยากรน้ำไปให้สนามกอล์ฟมากกว่าให้กับเกษตรกรผู้ปลูกต้นมะกอกซึ่งต้องการน้ำอย่างมากสถานการณ์ที่ดูน่ากังวลในสเปนนี้ยังเป็นการตอกย้ำมุมขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกที่แสดงความกังวลว่า ทั่วทั้งโลกยังไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศที่ตั้งไว้เลย ขณะที่การตอบสนองจากประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นยังไม่มากพอเช่นกันค่ะ คุณฟังคะวันนี้รายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้ค่ะ วันนี้ดิฉันวิมลพรรณ อภเวศต้องลาคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ